บอกอย่างนี้เพราะว่าผมได้ MU-X หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์ธรรมดา ราคาแจ่มๆ สภาพสวยๆ มาฝาก เอฟ ซี มงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ MU-X หนึ่งจุดเก้า วี ดี ไอ Blue Power เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่า สองพันสิบหก สีหา MU-X ตัวนี้อยู่ ผมว่าในตลาดรถนี่แทบไม่มี นะครับ แทบไม่มีเพราะว่าผมสังเกตอย่างนี้เพราะว่าผมว่า ถ้ารถตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนที่ออกมาตอนนั้นคือมันจะมีแค่ Toyota Fortuner กับ ISUZU MU-X เนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็น พี วี เกียร์ธรรมดาที่แข่งขันกันเป็นคู่ค้ากันประมาณนั้นแหละนะครับก็เลยมีแค่ ประมาณไม่ถึงห้าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถใหม่ประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมมี รถที่เล่นหาเฉพาะกลุ่มเฉพาะคน บอกอย่างนี้เพราะว่าผมได้ MU-X หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์ธรรมดา ราคาแจ่มๆ สภาพสวยๆ มาฝาก เอฟ ซี มงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกช่องทางนะครับวันนี้ MU-X หนึ่งจุดเก้า วี ดี ไอ Blue Power เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่า สองพันสิบหก สีขาวมุกสวยจัดสนนราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาราคาไปก่อน บอกว่าเล้าใจแน่นอน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วมาดูความสวยคันนี้กันนะครับ แน่นอนนะครับหลายคนนะครับหลายๆคนที่เล่นหารถกลุ่มนี้ก็จะทราบดีว่า ทาง Isuzu และก็ทาง Toyota ที่เป็นนะครับคู่ค้ากันในตลาด พี พี วี เนี่ย จะมีรถที่ผลิตออกมาเป็นเกียร์ธรรมดามาบางส่วน ซึ่งถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆที่มีในตลาดรถ ที่คนซื้อรถป้ายแดงไม่เยอะ และคนเล่นหารถมือสองก็ยังพอมีอยู่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกสำคัญที่บางคนขับรถกระบะถนัดเกียร์ธรรมดาถนัดเกียร์แมนนวลอยู่แล้ว เมื่อเปลี่ยนรถเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์ อยากจะได้เป็น เอ็ม ที เกียร์ธรรมดาผมก็จัดให้สวยๆนะครับก็ต้องบอกว่า หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาคันนี้ไม่ใช่ออปชั่น ในตัวเริ่มต้น นะครับในตัวเริ่มต้นเป็นออปชั่นเดียวกับที่ใช้ในตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เบาะหนังมีจอมีกล้องถอยครบต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับนำเรียนก่อนนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดรถมือสองผมขออนุญาต confirm ให้ก่อนเพราะว่าคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับรับประกันแท้ นะครับรับประกันแท้ใส่มงใส่แม็กมาให้สวยดูดี นะแต่ต้องมาดูที่ห้องเครื่องก่อนว่าสวยจัดเหมือนที่ผมบอกในต้นคลิปหรือเปล่า นะฮะเป็นเครื่องนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ธรรมดา หก สปีด รถสีขาวมุก สวยเดิม สวยเดิมโครงสร้างไม่มีขยับสักตัว สวยเดิมโครงสร้างหลักน็อตไม่มีขยับสักตัว นะครับ ราคานี้ก็พอๆกับรถ Isuzu Cab นะครับ ห้าแสนกว่าบาทพอๆกัน แต่ท่านจะได้รถ พี พี วี รถอเนกประสงค์ ที่ใช้ในครอบครัวก็ดี ไปกันได้หลายคน นะซื้อสดได้ซื้อผ่อนดี ซื้อสดได้ซื้อผ่อนดี เพราะคันนี้เป็นรถบ้านรถบุคคลนะครับ รับจบให้นะครับ รับจบให้ราคาถูกๆนะ นี่คือความเดิมของเครื่องยนต์นะครับ เออ ผมต้องสตาร์ทให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยนิ่มนิ่งเงียบเหมือนรถใหม่เลย เพราะว่าใช้น้อยมากนะครับ ห้าหมื่น กิโล เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับ นี่สตาร์ทนิ่มๆ นิ่มเงียบเหมือนรถใหม่ ใครได้ไปนี่คันนี้ นะครับ จบ ครบ สวย สภาพราคาปีใหม่ มาดูภายในกัน นี่ เหมือนที่ผมบอกไป เห็นบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดา จะมีการแบบตัดออปชั่นออกไม่ไม่นะครับ เพราะว่าทาง Isuzu เองผลิตเกียร์ธรรมดาในออปชั่นของตัวท็อปก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ผิด เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ และก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีการไปแต่งเพิ่ม แล้วก็ฟังก์ชันออปชันที่ให้มาไม่ว่าจะเป็น multifunction นะครับ เป็นจอเป็นกล้องถอย มีครบหมดนะครับ นี่เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะมีจอมีจอ touch ให้มีกล้องถอยให้ นะ นะก็เป็นฟังก์ชันในตัว หนึ่งจุดเก้า ที่เป็นออโต้ ดี วี ดี ก็มีคันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ไมล์ห้าหมื่นกิโล ห้าหมื่นสี่พัน กิโล นะครับ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะภายในดูสวยสะอาดดีนะครับเบาะหนังอาจจะมีคราบนิดหน่อยไม่เป็นไร ภายในก็จะตกแต่งแบบตัดกับลายไม้นะครับที่เป็นสีเบจสีครีม นะหลายคนที่ชอบต้องการเล่นหา MU-X ตัวนี้อยู่ ผมว่าในตลาดรถนี่แทบไม่มี นะครับแทบไม่มีเพราะว่าผมสังเกตอย่างนี้เพราะว่าผมว่า ถ้ารถตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนที่ออกมาตอนนั้นคือมันจะมีแค่ Toyota Fortuner กับ Isuzu MU-X เนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็น พี วี เกียร์ธรรมดาที่แข่งขันกันเป็นคู่ค้ากันประมาณนั้นแหละนะครับก็เลยมีแค่ ประมาณไม่ถึงห้าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถใหม่ประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าตามที่ผมเคยขายมาเนี่ยนะครับแต่ พอเป็นมือสองคนก็จะชอบเล่นหากัน เพราะว่าเป็นรถที่ ประหยัดน้ำมัน นะครับประหยัดน้ำมันเร่งแซงได้ตามใจสั่งทดเกียร์ตามรอบตามที่ตัวเองถนัดตามที่เคยขับรถกระบะมานะครับ ก็เพิ่มความนิ่มนวลอยู่แล้วเพราะว่า เป็นคอยสปริงนะครับเป็นคอยสปริงไม่ใช่แหนบก็ ราคาเท่าเท่ากับรถกระบะก็จริงแต่ความอเนกประสงค์ความนิ่มนวล และก็คุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้ตอบโจทย์ นะครับ ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าหาถูกกว่านี้สภาพอย่างนี้นี่ก็ยากแล้วนะครับ ยากแล้วใครที่หาอยู่ช้าไม่ทันเหมือนเดิม เพราะว่ามาถึงผมรีวิวเลยนะคันนี้นะครับ เพราะว่าล้างล้างเก็บงานแล้วก็มานะครับล้างเก็บงานฟอกภายในก็มาขายเลยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบแม็กก็ค่อยหาเราเดิมใส่เอาเองนะ <laughs> นะครับ นี่ เอกลักษณ์ของเขานะครับ เอกลักษณ์ของเขานอกจาก built-in นอกจาก built-in ที่มีมาตั้งแต่ MU-X แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการพับ พับเรียบ นะครับ ทั้งแถว สาม แล้วก็แถว สอง อาจจะไม่เรียบทีเดียวแต่แถวพับพับเก็บของพับเรียบได้ แล้วก็มีกล่องสัมภาระนะครับ มีกล่องสัมภาระเก็บของ คือเรียบทั้งหมด สามารถเป็นรถครอบครัวที่ ลูกหลานนอนไปก็ได้ เปิดแอร์เพราะว่ามีแอร์สามตอนอยู่แล้วนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้อยู่แล้ว ลูกหลานนอนไปปูเนาะปูที่นอนปิกนิกเปิดหนังเปิดทีวีดู หรือ วางสัมภาระไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปกับครอบครัว นี่คือเอกลักษณ์ของ Isuzu ตั้งแต่ มิวเซเว่นแล้วนะครับ แต่ว่ามิวเซเว่นแถว สอง อาจจะไม่ได้พับเรียบเหมือนกับ MU-X แต่ MU-X ก็ ชนะเลิศตรงนี้นะครับ จากที่ผมสัมผัสหลาย ๆ ค่ายมา ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาสีขาวมุก ห้าหมื่น กิโล นะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถูกกว่านี้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจมีแค่คันเดียวในสต็อก ถ้าเกียร์แค่เกียร์ออโต้มีเยอะนะครับ เกียร์ออโต้มีจำนวนไม่จำกัด แต่เกียร์ธรรมดาหามาได้แค่คันเดียว สนใจสายตรงสอศักดาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 เบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์เดียวกัน ไม่เต็มเป็นไลน์ใหม่เบอร์ใหม่ที่พร้อมรับใช้พี่น้องชาวรถมือสองทุกท่าน เอฟ ซี มงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่าน ซื้อรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงกับคันนี้ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์ธรรมดา สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าหมื่นสี่พัน กิโล ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช้าไม่ทัน สวัสดีครับ